บนเส้นทางแห่งชีวิตนะครับ มีเรื่องราวมากมาย ให้เราได้เห็น ยามเช้าๆเวลาออกเดินทางไปทำงาน เราก็เห็นวิถีชีวิตของผู้คนมากมาย ถนนทุกเส้นที่เราผ่าน ไฟแดงไฟเขียว รายทางสองข้าง มีชีวิต มีความเป็นไป การเคลื่อนไหวของผู้คน ล้อรถยนต์ที่หมุน ทำให้เราสัมผัส ให้เรารับรู้ว่า ชีวิตต้องเคลื่อนไป อาจจะต้องเจอทางแยก ทางเลี้ยว ต้องหยุด ชะลอ ต้องขับเร็ว ต้องขับช้าๆ ในแต่ละวัน เป็นเหมือนความเคยชิน แต่มีบางคนบอกนะครับว่า มันไม่เหมือนเดิมในแต่ละวัน แม้เป็นเส้นทางที่เราใช้อยู่เป็นประจำทุกๆวันก็ตาม ผมมีความสุขกับสิ่งเล็กๆเหล่านี้ สองข้างถนน ที่เรียงราย ชีวิตผู้คนมากมายไว้ เป็นความสุข ในการเดินทาง บนท้องถนน และมองสองรายทาง นี่คือการสัญจรของหลากชีวิตครับ บทกลอนที่ผมเคยอ่าน น่าจะเข้ากับเรื่องราวของถนนได้เป็นอย่างดีนะครับ เจอใน Blockdit เนาะที่บอกว่า ทุกชีวิตล้วนเผชิญการเดินทาง เท้าต่างเท้าก้าวย่างต่างวิถี จะยากจนข้นแค้นแสนมั่งมี ทุกชีวีล้วนก้าวย่างเส้นทางตน สรรพสิ่งที่ผ่านที่ผ่านพบ ทั้งร้ายดีประสบพบกลางหน คือรสชาติแห่งชีวิตวิถีตน คือเหตุผลคนเดินทางต่างแรมรอน